สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเฉลยข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เขาถามว่าจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง-2กับ2มีกี่จำนวน สิ่งที่จะให้สังเกตนะคะ เขาบอกว่าจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็อยู่ระหว่างนะคะ ใช้คำว่าระหว่างนะ ก็ถ้าดูจากเส้นจำนวนนะคะ เส้นจำนวนก็เขียนแบบนี้ ตรงกลางคือ0แล้วเขาถามถึงจำนวนเต็มใช่ไหมคะ ทางขวาก็จะเป็นบวกนะคะ ทางซ้ายก็จะเป็นลบแบบนี้ แล้วเขาบอกว่าจำนวนเต็มระหว่าง-2 -2ก็คือตรงนี้นะคะ-2กับ2ตรงนี้ อยู่ระหว่างก็คือตัวนี้ค่ะ ไม่รวม-2กับ2มีกี่ตัวคะจำนวนเต็มก็มี-1มี0แล้วก็มี1ก็คือมีทั้งหมด3ตัว ข้อนี้ตอบข้อ A นั่นเองค่ะ ข้อนี้ได้คำตอบแล้วนะ แต่ว่าจะขอเพิ่มให้นิดนึง ถ้าโจทย์นะคะ ถ้าโจทย์เขาบอกว่าไม่ได้ใช้คำว่าระหว่าง แต่ใช้คำว่าตั้งแต่2ถึง2ถ้าใช้คำว่าตั้งแต่ตรงนี้จะรวมด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็นมีจำนวนเต็มตั้งแต่-2ถึง2 5ตัวนะคะ รวมตัวนี้ด้วยก็เป็น5เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยว่าเขาใช้คำว่าระหว่าง หรือว่าใช้คำว่าตั้งแต่ หรือว่าใช้คำว่ารวมหรืออะไรแล้วแต่ที่สามารถให้เราเข้าใจว่าโจทย์เขาต้องการหาอะไรนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ